ตัวเองเป็นที่พึ่งได้แล้วแค่ข้อศีลห้า
แม้ว่าเราจะไปถือศีลให้มันเป็นพันข้อมันก็ไม่มีอะไรหรอกตรงนั้นแหละ
ไม่ได้ถือหรอกเจ้าค่ะพูดเฉยๆ
แค่ห้าข้อก็ยังเอาไม่ได้มันจะไปเอาพันข้อนั่นแหละทีเนี้ย มันเป็นอย่างนั้นแหละ
พันข้อมันจะมีอะไรบ้าง
มนุษย์มันยังเบียดเบียนยังรังแกยังดูถูกนินทากันอยู่อย่างนี้
มันจะแข็งทื่อเหมือนพระพุทธรูป
มันไปเอาอะไรมากนักหนา ที่มันไปพูดกันมันก็หลอกก็ลวงกันไปพอปะนั้นแหละนะจริงๆของมันเราคือศีลห้าข้อตอนนี้พอพระเจ้าห้าพระองค์นี่พอแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
กุกูสันโตโกนาคมโนกัจจโปโคตโมสีอริยะเมตโยนี่พอแล้วนะ
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็คือศีลกับทาน
รวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ศีลทาน
ตัวเนี้ยตัวที่มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็มือห้านิ้วเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
ทาน เจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ที่ว่าใช้กราบใช้
นั่นแหละนะ
แต่ส่วนมาก
ไหว้ใช้บูชา
แล้วนี่ที่พระสงฆ์เขาขาดไปนั่นก็คือตัวทาน พระสงฆ์เพิ่นบ่ยอมให้ทานเพิ่นว่าเพิ่นได้บวชแล้วรับเอาเข้า
อืม รับ แต่ไม่ให้ทานคืน
ไม่ให้ทานคืนคือรับผลทานแล้วฉันเอาอย่างเดียว
เจ้าค่ะ ค่ะ
ขาดตัวนี้แหละคือขาดการให้เพิ่นคิดว่าเป็นพระสงฆ์เราก็ต้องทานสิว่าตัว
ไม่ต้องให้เออ
นั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ก็เลยช่วยคนไม่ได้มีแต่เอาจากคนไปรวยขึ้นรวยขึ้นกลายเป็นกิเลสไปเลย
คือทานเขา ก็ไม่รู้จักเรียกทานเลยนะ
เจ้าค่ะ
มันไม่ได้ปัญญามันขาดปัญญา เขาก็สอนกันว่าทานกับเป็ดกับไก่กับหมูกับหมาได้บุญอย่างเงี้ย
ก็ รับอย่างเดียวเหรอก็รับ
เจ้าค่ะ
ทีนี้เขาก็ได้ตัวนั้นเขาก็จะไปหาทานแบบนั้นแหละทีเนี้ย ทานให้คนก็หวานไปเลยมันจะได้บุญแล้วเขาก็มาเจ็บเอาอย่างเงี้ย มันไปกันใหญ่แล้วเห็นไหมมันไปใหญ่แล้วเห็นไหมล่ะ
การไปเห็นคนเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะเจ้าค่ะ
ว่านั่นแหละนะ
เป็นเหมือนนกเหมือนไก่เหมือนเป็ดอะไรพวกนี้หว่านข้าวให้ไก่กินอะไรอย่างนี้ทีนี้มันก็เลยไม่พ้นทุกข์อยู่เหมือนเดิมแก้ปัญหาให้แก่สังคมไม่ได้
มันผิดเพี้ยนกันไปทั้งหมดแล้วนะ
อืม
สำหรับวันนี้ก็คงจะได้ยุติไว้เพียงแค่นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ลำดับต่อไปก็ฟังการสรุปจากแม่ชีกินรีนะเจ้าค่ะสาธ
สาธุ
ุ
ทางศูนย์ของเราพร้อมด้วยญาติธรรมและสาธุชนที่ติดตามไลฟ์สดต้องขอน้อมกราบในความเมตตาพระคุณเจ้าหลวงพ่อสวนอนาลโยที่มาชี้ทางส่องสว่างให้มวลมนุษย์ทั้งหลายได้เกิดปัญญาดวงตาเห็นธรรมเรียกว่าปัญญาธรรมนั้นในยุคของพระศรีอริยเมตไตรโยเรียกว่าปัญญาญาณหรือตาที่สามนั่นเองคือตาจิตตาใจที่มองทะลุในความเป็นจริง และหันกลับมาเห็นตัวตนที่แท้จริง ที่อยู่ในจิตในใจของเรานั่นเองสำหรับวันนี้หัวข้อที่กล่าวว่าคำว่าการเดินทางไปนิพพานมวลมนุษย์จะเดินทางเส้นไหนแท้จริงเป็นอย่างไรก็คงจะได้ทราบกันอยู่แล้วว่าการเดินทางไปสู่พระนิพพานไม่ว่าจะเป็นนรกสวรรค์นิพพานนั้นอยู่ที่จิตที่ใจ ทางที่เราจะต้องเดินนั่นก็คือเดินเข้าไปที่จิตของเรานั่นเอง ไปดูความโลภโกรธหลงแล้วละให้ได้ ปลดให้ได้ ลดให้ได้ ละให้ได้ วางให้ได้ นี่เรียกว่าปัญญาธรรมของพระพุทธองค์จะสอนจิตสอนใจให้เดินเข้าไปสู่พระนิพพานในทางเส้นนี้ ปัญญารู้ถูกรู้ผิด สิ่งไหนควรละ สิ่งไหนควรเว้น สิ่งไหนที่เราควรปฏิบัตินั่นเอง การปฏิบัติในธรรมของพระนิพพานจึงเรียกว่าเป็นการปฏิบัติคืนธาตุ เราจึงจะสามารถหลุดพ้นจากธรรมธาตุ จากธรรมชาติธาตุทั้งสี่ด้วยปัญญารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของเราแม้แต่สังขารของเรา พระพุทธองค์จึงให้เราน้อมธรรมชาติทุกสิ่งอย่างเข้ามาที่ตัวเรา เรียกว่าสังขารธาตุ ให้เราเป็นผู้มีปัญญาดีแบบนี้ละให้ได้วางให้ได้ ยุคของพระองค์ท่าน ยุคของพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิญาณ พระองค์ท่านจึงให้เราหันมาเห็นตัวเรา หันมาปฏิบัติตัวเรา ให้ตัวเราศักดิ์สิทธิ์ ให้ตัวเราเข้มแข็ง ให้ตัวเราเข้มขลัง นี่คือสิ่งที่องค์พระศรีอริยเมตไตรจะให้มวลมนุษย์กลายเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้ตนเองเป็นผู้วิเศษด้วยคำสอนของพระพุทธองค์นั่นเอง ศีลห้าแล้วก็ให้ทานเท่านั้น เราก็สามารถที่จะสำเร็จมรรคผลนิพพานได้แล้ว ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิญาณในกึ่งพุทธกาลนี้สำหรับวันนี้ทางศูนย์ของเราต้องยุติการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ สามารถรับชมรับฟังและแสดงความคิดเห็นหากมีข้อสงสัยคำถามให้เข้ามาที่เพจศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตและติดตามได้ในเวลา 20 นาฬิกาของทุกๆวัน วันนี้ก็อำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงเป็นผู้เจริญยิ่งยิ่งในทางศีลธรรม สามารถปฏิบัติตนเองให้สำเร็จมรรคผลนิพพานและเข้าพบพระศรีอริยเมตไตรเพื่อปฏิบัติตนตัดกรรมตัดเวรให้ตนเองได้ในปัจจุบันนี้ด้วยเถิด สาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ